ก็ถ้าท่านใดที่ต้องการจะสนับสนุนหนูก็สามารถสแกน QR code ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์เท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ 9.46 อยู่ที่ 1414.15 แนวรับก็จะเป็นที่เดิมที่ 1366.18 แนวต้านก็จะเป็น 1447.64 ค่ะ ต่างชาติขายออก 1,400 ล้านบาท กองทุนขายออก 579 ล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อเข้า 152 ล้านบาท รายย่อยซื้อเข้า 1,838 ล้านบาทค่ะ ตัวที่ 1 โซล่า ราคา 75 สตางค์บวก 10 สตางค์ค่ะ Time Frame Day ของโซล่าก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 58 สตางค์ ตรงนี้ก็ sideway up ดันขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ จุดต่ำสุดก็จะเป็น 58 สตางค์ ข้างบนก็จะเป็น 87 สตางค์ค่ะ Time Frame 15 นาที ตรงนี้ก็เปิดตลาดขึ้นมาก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ 78 สตางค์ แล้วก็ sideway ปิดตลาดที่ 75 สตางค์ค่ะ โซล่าเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเซลล์แสงอาทิตย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 34 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 65 สตางค์ แนวต้าน 78 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 87 สตางค์ค่ะ ภาพรวมของโซล่ามีกำไร แล้วก็โซล่าติดเครื่องหมาย XM วันที่ 27 พฤศจิกายนค่ะ ตัวต่อไป BM ราคา 2 บาท 96 สตางค์ วันนี้ก็ถือว่า sideway ค่ะ BM ก็หลังจากที่ดันขึ้นมาใน wave นี้ที่ 3 บาท 18 สตางค์ แล้วก็ sideway down ลงมาต่ำสุดอยู่ที่ 2 บาท 92 สตางค์ค่ะ ข้างบนก็ต่อไปก็จะเป็นน่าจะเบรกขึ้นมาที่ 3 บาทให้ได้ก่อนค่ะ Time Frame 15 นาทีของ BM ก็ sideway สะสม แล้วก็มี banker เข้าช่วงท้ายตลาดตรงนี้ แล้วก็ปิดสวยด้วย BM เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเหล็ก ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 22 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 92 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 2 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 6 สตางค์ค่ะ ส่วนงบของ BM ก็มีกำไรค่ะ ตัวต่อไป E4L E4L ราคา 28 สตางค์บวก 4 สตางค์ค่ะ Time Frame Day ก็หล่นลงมาต่ำสุดตรงนี้ที่ 20 สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมวันนี้ก็ hammer ขึ้นมาค่ะ จุดล่างสุดที่1บอกก็จะเป็น 20 สตางค์ ส่วนจุดข้างบนก็จะเป็น 41 สตางค์ค่ะ Time Frame 15 นาทีของ E4L ตรงนี้ก็ ปิดกระโดดด้วย แล้วก็มี แบงค์มี volume เข้าช่วงท้ายตลาดค่ะ E4L เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 12 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 23 สตางค์ แนวต้าน 34 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 40 สตางค์ค่ะ ส่วนงบของ E4L มีกำไรค่ะ ตัวต่อไป ม ราคา 19 สตางค์บวก 3 สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็ sideway สะสมแล้วก็ลงมาต่ำสุดที่ 14 สตางค์ วันนี้ก็ขึ้นแท่ง hammer ขึ้นมาค่ะ ส่วนจุดข้างบนก็จะเป็น 23 สตางค์ค่ะ Time Frame 15 นาทีของมตรงนี้ก็ปิดกระโดดแล้วก็มี volume เข้าช่วงท้ายตลาด แล้วก็มีตรงนี้ด้วย มเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 9 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 14 สตางค์ แนวต้าน 23 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 26 สตางค์ค่ะ ส่วนงบของมก็ขาดทุนค่ะ ก็ต้องรอมฟื้นตัวขึ้นมาก่อน บริษัทก็ จะมีกำไรค่ะ ตัวต่อไป D ราคา 4 บาท 98 สตางค์ บวก 34 สตางค์ค่ะ ตรงนี้ D ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 4 บาท 16 สตางค์ ตรงนี้ก็ดันขึ้นมาค่ะ จุด เวกก็น่าจะต้องเบรก5 บาทให้ได้ก่อน แล้วก็ยืน 5 บาทให้ได้ด้วยค่ะ Time Frame 15 ของ D ตรงนี้ก็ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมาแล้วก็มาปิดกระโดดที่ 4 บาท 98 สตางค์ค่ะ มี volume ทยอยเข้าตั้งแต่เปิดตลาดค่ะ D เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้บริการทางทันตกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 22 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 80 สตางค์ แนวต้าน 5 บาท 10 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 5 บาท 20 สตางค์ค่ะ ส่วนงบของ D มีกำไรค่ะ ตัวต่อไป เป็นหุ้นชน ceiling ตัวแรกก็คือยูเลกา ยูเลการาคา 75 สตางค์บวก 18 สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็ลงมาต่ำสุดตรงนี้ที่ 53 สตางค์แล้วก็ sideway ขึ้นมาแล้วก็มาชน ceiling ค่ะ time frame 15 นาทีก็ ชน ceiling ตอน 16:30 น.ค่ะ ยูเลกาเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจลงทุนในบริษัทอื่นแล้วก็อุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 72 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 70 สตางค์ แนวต้าน all time high เปิด ceiling ใหม่ไปที่ 97 สตางค์ค่ะ ส่วนงบของยูเลกามีกำไรค่ะ ตัวต่อไป อควา ราคา 40 สตางค์บวก 9 สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็หลังจากหล่นลงมาต่ำสุดตรงนี้ที่ 29 สตางค์ วันนี้ก็ดันขึ้นมาปิด ceiling ค่ะ time frame 15 ก็ชน ceiling ตั้งแต่เวลา บ่าย 15:15 น.ค่ะ อควาเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับลงทุนในธุรกิจต่างๆ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 66 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 30 สตางค์ แนวต้าน all time high เปิด ceiling ใหม่ไปที่ 52 สตางค์ค่ะ แล้วก็อความีข่าวด้วย อความีข่าวร่วมกับ OTO ค่ะ OTO ราคา 1 บาท 3 สตางค์บวก 24 สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็ลดลงมาต่ำสุดที่ 56 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมา 3 วัน แล้วก็มาชน ceiling ค่ะ Time frame 15 นาทีก็ ชน ceiling ตอนบ่าย 4:30 น.ค่ะ OTO เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 182 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 96 สตางค์ แนวต้าน all time high เปิด ceiling ใหม่ไปที่ 1 บาท 33 สตางค์ค่ะ แล้วก็งบของ OTO กับ Aqua ก็มีกำไรด้วย ส่วน OTO กับ Aqua มีข่าวว่า Aqua ควัก 280 ล้าน เพิ่มทุน OTO มูลค่ารวม 280 ล้านบาท คาดหนุนซินเนอร์ยีรอบด้าน ข่าวจาก ทันหุ้นค่ะ แล้วก็ มี ข่าวหุ้น Big Lot เข้าก็คือ TTB จำนวน 38 ล้านบาท True จำนวน 20 ล้านบาท IT จำนวน 16 ล้านบาท สิริ 13 ล้านบาท BTS 5 ล้านบาท แล้วก็ BM 3 ล้านบาทค่ะ วันนี้ก็ ไม่มีข่าวอะไรแล้ว หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย